สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทัชไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรามาตีมิ้นกันครับรังที่สองแล้วครับ ใช้ธูปตีครับนี่ครับรังที่สองครับรังมิ้นหอยโข่งครับ นะครับ เราจะตีกันแล้วนะ ลมแรงด้วยนะครับ ลมแรง ต้องรอใจเย็นๆครับ ใช้ธูปตี ควันน้อยครับ ลมแรงอาจ อาจจะทำให้ควันเปลี่ยนทิศได้ครับ ไกล ถึงน้ำอยู่ครับ หาช่อง ดูช่องก่อนครับ ปั่นมาเลยครับ อุ้ย ปั่นมันเลย ไม่ตื่น อ๋อเอ เออ เออ เออเออได้ได้เลย ทำกันสองคนครับ เราต้อง ใจเย็นๆครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะจับอันนี้ให้หน่อย อ่ะอ่ะ เอ้ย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 ตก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 อุ้ย อือหือ
ล้าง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 
น้ำหวานนะ น่าให้หน่อยดู ไหนนะ นะครับ รังตกครับเดี๋ยวเอารัง นะครับรัง น้ำหวาน นี่ครับรัง ฉีกตกลงมาครับ น้ำหวานเมื่อกี้เราเอาใส่กระปุกไปแล้ว ครับเดี๋ยวคอยชมรังต่อไปเลยนะครับ ครับรังที่สามครับเรามาเห็นไว้แล้วครับต้นมะขามครับ ไปเดินดูเลยครับ นี่ครับ ได้สองรังครับ ต้นกระทิงน่าจะมี นะครับ แล้วก็เป็นแค่ มันรู้สึกจะผ่านนะครับ อืม เดี๋ยวจะกล้องมาได้ดูหลังไฟกันครับ ตกหลุมขาด นี่ ครับนี่ครับท่านผู้ชม สวยมาก รังนี้ แต่สูงครับ นะ เตรียมอุปกรณ์ครับ เห็นไหมเห็นไหม อืม เราตัดไม้เตรียม นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นธูปหนึ่งดอกหรือสองดอกก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับแต่ผมชอบสามครับ ควันมัน เยอะนิดนึง ใช้ธูปตีนี่เรากันแบบ ไฟติดด้วยครับเวลามันตกลงมา ธูปนี่เราสามารถดับได้ครับ อาจจะใช้คบเพลิงก็ได้ครับแต่ แล้วแต่ความชอบครับ เอาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นเลยครับ อืม ขยุกขยิกตัว เราต้องใช้ใจเย็นๆครับ โหลัง กำลังพอดี ใช้ธูปตีเราต้องใจเย็นๆครับ ตีลงมาแล้วครับ ธูปผมดับหมดแล้วครับ แล้วก็ขยี้ครับใช้เสร็จแล้วก็ขยี้ใช้ต่อได้ครับ ไปไป ไป ไปครับ ดูรังครับ สวยครับ ช่างต้านี่ ไปครับไป ไปดูน้ำมันดิ ยังไม่ปิดตาครับแต่นี้ เราต้องเก็บครับ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็น เขาก็เก็บ นะครับ รังต่อไปครับ
สาม
นี่ครับห่างจากตรงตีเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับหนึ่งรังครับ ตีตรงนู้นอีต้นนู้นหนึ่งรังแล้วก็มาต้นนี้ครับหนึ่งรังครับนี่ครับ น่าจะ มีน้ำหวานแล้วครับ เราต้องเก็บครับเก็บ เดี๋ยวต้องเดินดูรอบๆแถวนี้ก่อนครับ มันเป็นสวนมะขามน่าจะมี เดินดูรอบๆน่าจะมีหลายอยู่นะครับแถวนี้
โหลแล้ว
ไหน
ข้างบน
นั่น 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 นี่ครับรังมิ้นหอยโข่งครับหัวน้ำหวานปูนเลยครับ นะครับหนึ่งหลังแก้ว น่าจะมีหลายอยู่ มา ตากล้องไม่เดินดูกล้องครับเดินดูแต่หลังนี้ครับ น่าจะ แถวนี้น่าจะจบแค่นี้เราไปตีก่อน เดี๋ยวไปเก็บหลังมิ้นก่อนครับ เอาไว้ก่อนแค่นี้ค่อยเอาไว้ครับที่หลังนะ
อืม
หลังเดี๋ยวเราค่อยขึ้นตีทีหลัง ก่อนจะ โอเค ตีข้างหลังนี้ ก่อนเราเหมือนเดิมครับ ธูปที่เหลือตีจากรังเมื่อกี้ครับ ใส่แก๊ส เชฟ นี่ครับ กันไฟไหม้ครับเราต้องใช้ธูป ธูปติดแล้วเราก็ดับครับ หลายอันหน่อย นี่ครับ เออไม่ถึงเหรอมันต้องใช้อะไรอัน
อืมขึ้นเยอะ
โอ้จริง มันติด มันตกใจครับเราขึ้นแรงไปหน่อย เฮ้ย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  เร็วเร็ว เออ ขยาวดิ อ่ะเอา ทุบนี่เออ นี่ครับ เขย่าเบา เคาะเคาะก็ได้ หลังใจตกเอาไอ้นี่เกี่ยเอาไหม ฮะ เอาควันไล่มันก่อน เอาเอา เออเอานี่เกี่ยมันอ่ะ ทำเร็วๆ
ไม่ใช่มีดอ่ะ ไม่ใช่มีดอ่ะ
ไม่ได้มีดออกมาจากกระเป๋า เดี๋ยวไปชมรังต่อไปเลยครับ รังข้างๆครับ ทำไมตัดลำบาก อืม ดูตัดยาก โอ้ย เอา ลูกตก เอาถูกไหม ตะตะ ตัดรังหน่อย เร็วเร็ว ไป ถูกตกละ นะครับไปดูครับ ทูบตกลงมา ให้ดูก่อนนะดูหลังดิ นี่ นี่ครับ เริ่มปิดตาแล้วครับ สวยครับ มีคนมาแอบมอง ฝูงไป ตะใส่สติ๊ก สุดยอดไหมสุดยอดไหม เนี่ยสุดยอด ข้อเสียของธูปนะครับขึ้นที่สูงลมแรงเราต้องใช้เยอะหน่อยครับ วางบนกระติกก่อนเอานั่นออกก่อน เอาลัง ตัดลังมีดมีด นี่นี่นี่ อันนี้ดิ อ่ะถือถือกล้องดิ ถือกล้องดิ หายแล้ว โอ้ย
อุ๊ยอื้อหือ ถูกจี้มือ โอ้ย โอ้ทูบจี้ตรงมือเลยนั่นเลย น้ำหวานไม่น้ำหวานแห้งอ่ะมันไม่ค่อยมีน้ำหวานอ่ะ มันดูดน้ำหวานไปเลยละ ก็มีมั่งเล็กน้อย เหนียวมากจริงไหมครับ นี่ครับ นี่ครับใช้เสร็จแล้วก็ขยี้กับดินครับ ขยี้กับดินแล้วก็เหยียบครับเหยียบครับ นี่ครับ เหยียบครับเรียบร้อยครับ ใช้งานอันต่อไปได้ครับ แล้วเจอกันรังใหม่ครับ
นี่ครับ รังมิ้นหอยโข่งครับ รังน้อยครับรังสุดท้ายแล้วครับตีรังนี้เสร็จก็จะกลับบ้านแล้วครับ ชมกันเลยครับ เอา เอาตาครับ โอ้โห กำลังสวยอะ แม่ง
ลงมาสิ ลงมาสิ ได้นะ
โอ้ยที่ทูบตกไป
ลงมาสิ
อืมกำลังสวยอะ
คืออะไรนี่แดงๆนี่
ขึ้นไม่ไหว
อะไรแดงๆ
ดีว่า เออ กล้อง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว พี่พงษ์ เมื่อกี้กำลังสวยๆเลยครับ รังตกครับทำรังตกรีบครับ น้ำมิ้นหอยโข่งครับ นะครับ สุดยอดครับ นะครับสำหรับผลงานอ่าเอายังไงสำหรับผลผลงานอันนี้ วันนี้นะครับ ได้ประมาณ กี่ลังละ ห้าห้าหกลัง ห้าหกลังครับ ลังนี้ลังสุดท้ายแล้วครับ น้ำผึ้งก็ได้ได้เท่านี้ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ